สวัสดีครับ มื้อนี้ Kwang E-Lee สิพาพี่น้องมาเบิ่งข้าวโพดเก็บฝักขายครับ เป็นข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ที่เฮาเก็บฝักแล้วก็สีเอาใน เอาเมล็ดครับ เอาเมล็ดข้าวโพดไปขาย คือสั่งเป็นกิโล เอาไปชั่งเป็นกิโลขาย ตอนนี้เราปล่อยทิ้งแล้ว คำว่าปล่อยทิ้งหมายความว่าไม่ต้องรดน้ำครับ ปล่อยให้ข้าวโพดแห้ง ก็ยังไม่ถึงเดือนนะครับ เราต้องทิ้งไว้ประมาณ 1 เดือน เดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆ ครับว่าหลังจากเฮาข้าวโพดตัดยอดแล้ว ข้าวโพดตัดยอดแล้ว ลักษณะมันจะเป็นจั่งใด ย่างในร่องข้าวโพดครับ เพื่อที่จะถ่ายฝักข้าวโพดให้พี่น้องได้เห็น ว่าข้าวโพดเก็บฝัก ฝักใหญ่ส่ำใด มีทุกต้นครับ ต้นละฝัก เพื่อต้องการให้ข้าวโพดสมบูรณ์ที่สุด เก็บไว้ฝักเดียวต่อต้น ย้ำหลายรอบให้พี่น้องได้เห็นว่า ข้าวโพดหลังจากที่เฮาเก็บไปสีแล้ว ได้น้ำหนักของเมล็ดข้าวโพด ต่อไร่ประมาณ 700 ถึง 800 กิโลครับ ในพื้นที่ทั่วๆ ไปของบ้านเฮา ในดินทั่วไป ต้องบอกว่าในดินทั่วไปครับ ดินหม่องใดก็ได้ ยกเว้นกรณีเฉพาะของบางพื้นที่ เพิ่นอาจจะได้น้ำหนักหลายกว่านี้ เนื่องจากว่าดินเพิ่นมีความอุดมสมบูรณ์ นี่คือดินทั่วไป ปลูกแล้วก็เก็บฝัก เอาไปสีขาย ได้กิโลหนึ่ง โอ้ บ่แม่นได้กิโลหนึ่ง ได้ไร่หนึ่งประมาณจัก 700 ถึง 800 กิโล กิโลต่อไร่ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาพ้อกับเจ้าของแปลงข้าวโพดครับ
แปลงข้าวโพด
อันนี้คือลักษณะของแปลงที่เฮาตัดยอดข้าวโพดแล้ว ตัวนี้เป็นข้าวโพดที่เฮาปลูกเพื่อที่จะเก็บฝักไว้ขายใน
ขายใน
ขายในแก่เนาะ
ค่ะ
ขายในแก่ ต้นหนึ่งนี่เฮาเอาไว้ฝักเดียว หลักๆ เอาไว้ฝักเดียว อันนี้คือลักษณะของฝักข้าวโพดที่ใหญ่ส่ำนี่ล่ะที่พี่น้องได้เห็น ตอนนี้เฮาปล่อยน้ำทิ้งแล้ว คือบ่ได้หดน้ำ
บ่ได้หดน้ำ
บ่ได้หดน้ำ ทิ้งไว้โดนปานใดแล้วเนี่ย ตอนนี้ทิ้งไว้โดนปานใดแล้วเนี่ย
ประมาณ 2 อาทิตย์ละค่ะ
คืองดน้ำ งดน้ำประมาณ 2 อาทิตย์แล้ว
2 อาทิตย์
บัดนี้เฮาทิ้งไว้โดนปานใด เฮาก็จะเก็บฝักไปได้
เฮาหด 3 เดือน อีกเดือนหนึ่งเฮาถิ่มน้ำ ก็คือว่าให้มันครบ 4 เดือนนะคะ บัดนี้ 120 มื้อเฮาเริ่มเก็บได้เลย
คือเหลืออีก 2 อาทิตย์เฮาก็จะเก็บเป็นบ่
ค่ะ เหลืออีก
เพราะว่าผ่านมาแล้ว 2 อาทิตย์
ผ่านมาแล้ว
เฮางดน้ำแล้ว 2 อาทิตย์
งดน้ำแล้ว 2 อาทิตย์
บัดนี้เหลืออีกประมาณจัก 2 อาทิตย์เฮาก็จะเก็บ
เก็บ
เก็บฝัก
เก็บฝัก
นั่นก็คือว่าโตในข้าวโพดแก่จัดแล้ว
แก่จัดเต็มที่แล้ว
เต็มที่แล้ว บัดนี้เฮาจะเอาไปสี
เอาไปสี
เพื่อที่จะขายในอย่างเดียว
ค่ะ ขายในอย่างเดียว
นี่คือลักษณะข้าวโพดที่เฮาตัดยอดไปให้งัวแล้ว ตัดยอดไปให้งัวแล้วก็ยังเขียวงามอยู่ได้ ขนาดเฮางดให้น้ำไป 2 อาทิตย์แล้ว งดให้น้ำไป 2 อาทิตย์แล้วนี่ก็ยังงามอยู่แม่นบ่
งามค่ะ
บัดนี้หญ้าเฮาก็เกี่ยวแล้ว
หญ้าเฮาก็
หญ้าข้างล่างก็เกี่ยวไปนำ เกี่ยวไปนำก็บ่ทัน บัดนี้ยอดข้าวโพดก็ตัดนำบ่ทัน เพราะว่างัวทั้งหมดจักโตที่เฮาเลี้ยง
งัวทั้งหมดมีอยู่หกโต
งัวหกโต ข้าวโพด 3 ไร่หักนำบ่ทัน
หักนำบ่ทัน
เกี่ยวหญ้านำบ่ทัน คือเกี่ยวบ่ทัน บ่เบิด
เกี่ยวบ่หมด
เกี่ยวบ่เบิด
ไฟไฟ
เออ คือมันกินก็บ่ทัน งัวกินก็บ่ทัน
ค่ะ
ข้าวโพด 3 ไร่ งัวหกโต เฮาก็หักยอดให้งัวกินเนาะ
หักยอดให้งัวกินกลางเว็น
บัดนี้เกี่ยวหญ้าให้งัวกินพร้อม
เกี่ยวพร้อมค่ะ
ก็ยังเหลือ
เหลือ
กินบ่เบิด เกี่ยวซุมื้อ หักซุมื้อก็บ่
ก็เกี่ยวไปขายนำค่ะ ผู้ใดเพิ่นสั่งก็เกี่ยวไปขาย
โอ้ เกี่ยวไปขายนำ แม่นบ่
โอ้ หญ้าบ่
ค่ะ หญ้า
บัดนี้ข้าวโพดใหญ่ส่ำนี่ นี่ใหญ่ส่ำนี่ ในมันเต็มหมดบ่
เต็มหมดค่ะนี่ แกะได้ค่ะ
แกะเบิ่งได้แม่นบ่
ค่ะ นี่
อ่ะ เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง
มันเต็มมาหมดเลยเด้ค่ะนี่
โอ้
นี่ค่ะ ถ้าเฮ็ดจังซี่ได้ดี เพราะว่ามันแห้งไว แต่ว่าถ้าเฮาเฮ็ดบ่ได้มันหลาย
คือ
โอ้ คันปอกไว้
คือถ้าสามารถปอกไว้จังซี่นี่
เออ มันสิแห้งเร็ว มันสิ
มันจะแห้งเร็ว โอ้ บ่ได้เสียหายหยังแม่นบ่
บ่ค่ะ
เพราะว่ามันติดแล้ว
ค่ะ นอกจากว่าอีกามันสิมากินเด้อค่ะ
โอ้
โอ้ แม่นผลเสียของมันเนาะ
ค่ะ ผลเสียว่าอีกามันแนมเห็นมันก็เข้า
โอ้ มันแนมเห็นมันก็มากิน
ค่ะ
แทนที่จะปลอดภัยก็คือ
ก็คือว่ามันบ่ปลอดภัย แต่ว่าแถวอื่นเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะ
แม่นบ่
ค่ะ แถวบ้านโคกบ้านหยังล่ะ เลยอุทุมพร หนองคูไซไป
เอาลอง ลองอีกจักฝักเบิ่งก็ได้นี่เนี่ย
นี่ค่ะ ได้ค่ะ ได้หมด
ให้พี่น้องได้เห็นว่า โอ้ ข้าวโพดนี่มันมีเม็ดเต็มอีหลีได้นี่
เต็มหอดป้ายเลยค่ะนี่
บ่ได้ตั๋ว
อุ้ย ตัวนี้งามแฮง แดงจึ่งคือ
นี่คือข้าวโพดขายเมล็ดครับพี่น้อง
ขายเมล็ด
ข้าวโพดขายเมล็ดครับ ให้พี่น้องได้เห็นจัดจะเลย แกะให้เห็นชัดๆ อยู่ในสวน พอดีเจ้าของสวนก็อยู่ ก็ได้ให้ข้อมูลเฮาเนาะว่า ตอนนี้เฮาทิ้งน้ำมาแล้ว 2 อาทิตย์
2 อาทิตย์
ก็เหลือจากนี้ต่อไปอีก 2 อาทิตย์ เก็บฝักได้
2 อาทิตย์ก็เก็บฝักได้ค่ะ
เก็บฝักได้
เก็บฝัก
บัดนี้เวลาเก็บฝักก็คือจะเอาฝักตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
ไปสี
ไปสี
เอาแกนมันออก
เอาแกนออก
เหลือแต่ใน
เหลือแต่ใน
ขายกิโลละ
เดี๋ยวนี้ขายกิโลละ 12 บาท
โอ้ ค่ะ ขึ้นอีก
คือกิโล ขายส่งกิโล 12 บาท
ตอนนี้
แม่น บัดนี้เขาขายปลีกเขาขาย 15 บาท เขาไปขายให้พี่น้องที่เอาไป
หว่านให้งัว
หว่าน
อ๋อ
หว่านข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นี่แหละ หว่านเลี้ยงงัว กิโลละ 15 บาท
กินต้นนี่นะ
เขาไปขายส่งให้เขา 12 บาท
ค่ะ
ครับ นี่คือลักษณะของข้าวโพดที่เฮาปลูกเอาฝัก เพื่อเอาฝักไปขาย แต่ว่าในเที่ยวก่อนนี่เฮาสอบถามให้พี่น้องได้เห็นว่า คือเฮาปลูกข้าวโพดนี่เฮาได้ประโยชน์สามอย่าง หนึ่ง ได้ขายฝัก คือขายในนี่แหละ เอาในไปสีขาย สอง เฮาตัดยอด คือข้าวโพดตัวนี้ตัดยอดแล้วพี่น้อง ตัดยอดเอาไปให้งัวแล้ว แล้วก็ตัวที่สาม คือหญ้าที่อยู่ข้างล่างเนี่ย เฮาเกี่ยวไปให้งัวนำ
เกี่ยวไป
ได้ประโยชน์สามอย่างแล้ว บัดนี้หญ้าตัวนี้บ่ได้เกี่ยวเทื่อเดียว เกี่ยวอยู่ตลอดตั้งแต่เฮาหดน้ำจนว่าเฮาปล่อยถิ่ม ก็ยังมีหญ้าให้เกี่ยวอยู่ บัดนี้ลักษณะของข้าวโพดที่เฮาเอาไว้ก็คือ เฮาเอาไว้ต้นละฝัก เพื่อให้มันสมบูรณ์ที่สุด
สมบูรณ์
เฮาบ่ได้เอาฝักที่สองฝักที่สามไว้ ถ้ามันมีฝักที่สองฝักที่สามเฮาเก็บถิ่ม
มาหักถิ่ม
ครับ เฮาหักถิ่ม เหลือไว้ฝักเดียว
ฝักเดียว
บัดนี้มันก็เป็นข้าวโพดที่สมบูรณ์ ฝักใหญ่ๆที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ ฝักใหญ่ๆที่พี่น้องเห็น บัดนี้ถ้าเฮาสามารถแกะ แกะตากแดดไว้จังซี่เนี่ย มันจะแก่เร็ว
แก่เร็ว แห้งเร็ว
แก่เร็ว แห้งเร็ว สามารถเก็บได้เร็ว
เก็บได้เร็ว
แล้วก็ไปขายได้เร็ว นี่คือลักษณะของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ที่เฮาปลูกเอาเมล็ดไปขาย เป็นหลัก กิโลละ 12 บาท เฉพาะในมัน
เฉพาะใน
เฉพาะในมัน บัดนี้เฉลี่ยแล้วนี่ฝักหนึ่ง กิโลหนึ่งนี่ใส่จักฝัก
จักเด้อ ว่าได้เฉลี่ยจักเทื่อ
บ่ได้คิด
บ่ได้เฉลี่ยค่ะ มีแต่สีเลย
มีแต่สีเลย มีแต่เก็บไปสีเลยแม่นบ่
เก็บไปสีเลย
แต่ว่าถ้ามันเป็นไร่เฮาก็คิดได้อยู่
คิดได้
เป็นไร่ก็ประมาณจัก 800 กิโล
700
700 800 ก็ประมาณนั้น
อย่างงามนี่ 700 ดินแถวเฮา
ครับ ดินแถวเฮาก็ประมาณ 700 700 ถึง 800 เนาะ
ค่ะ
ก็ประมาณว่าประมาณ 700 800 ต่อไร่ ที่เฮาปลูก ก็ถือว่าได้เงินพอสมควร
ก็พอได้ใช้
ครับ พอได้ใช้ ก็ลักษณะว่าเฮาเลี้ยงงัวไปนำ
เลี้ยงงัว
เฮาบ่ได้ปลูกเฉพาะข้าวโพดขาย ครับ สาธิตการแกะข้าวโพดครับ ครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์ <laughs> อ่ะแกะเบิ่งเป็นจังได โอ้ โอ้
ในเต็มของเราหมดส่วนครับ
งามแฮงพี่น้องงามแฮง งามอีหลีงามอีหลี เนี่ยข้าวโพดครับเต็มฝักครับเต็มฝัก ของแท้แน่นอน ถ้าพี่น้องสนใจเด้อพี่น้องเด้อถ้าพี่น้องสนใจ ในเรื่องของการปลูกข้าวโพดขายเมล็ด เก็บฝักเอาไปสีขายใน ราคาในขายอยู่บ้านเฮาก็กิโลละ12 บาท ถ้าพี่น้องเพิ่นไปซื้อ อยู่ในตลาด มาหว่านเพื่อปลูกให้งัวให้ควายก็กิโล15 บาท ตัวนี้ถูกกว่า
15 ถึง 40
ครับ
อยู่ราศี40
โอ้กิโล40 บาท
อยู่ราศี
โอ้บางพื้นที่แพงครับอันนี้ขายถูกๆขายถูกๆพี่น้องบอกว่ากิโลละ12 บาท นี่ลักษณะข้าวโพดครับเม็ดเต็มๆครับเต็มฝัก สุดยอดปุดครับพี่น้องสุดอีหลีอีหลอ งามแฮงครับงามแฮง ให้พี่น้องเห็นครับเนี่ย ให้พี่น้องเห็น อันนี้ตัดยอดแล้วครับตัดยอดแล้วให้พี่น้องเห็นตัดยอดแล้วครับ อีก2 อาทิตย์ครับ อีก2 อาทิตย์สามารถเก็บ ไปสีได้ครับ เพราะว่างดน้ำมาแล้ว2 อาทิตย์เหลืออีก2 อาทิตย์ เก็บได้ นี่คือลักษณะของฝักข้าวโพดครับที่แกะให้พี่น้องได้เห็น ว่าข้าวโพดเก็บฝัก ฝักแห้งไปสีขายในครับ เป็นจังได ปลูกเองขายเองครับปลูกเองขายเอง ราคาดีครับกิโลละ12 บาท ขายอยู่ในบ้าน ถ้าไปซื้ออยู่ตลาด กิโล15 บาทถึง20 บาทครับ ตอนนี้กำลังเกี่ยวหญ้าอยู่ ในป่าข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้หลังจากที่เฮา ปล่อย ข้าวโพด ทิ้งไว้บ่ต้องรดน้ำตอนนี้ทิ้งไว้โดนปานใดแล้วครับนี่ ได้ประมาณจักอาทิตย์แล้วที่บ่ได้รดน้ำนี่
ก็หลายอาทิตย์แหละครับ
เพราะว่าต้องทิ้งไว้เดือนหนึงแม่นบ่
ครับครับ
ทิ้งไว้เดือนหนึง แล้วก็จะเก็บแม่นบ่เก็บเกี่ยวมัน
เก็บเกี่ยว มันแห้งนี่ก็เก็บเกี่ยวเลย
โดนปานใดมันถึงจะแห้ง ฝักแห้งเลย
แห้งเลยก็ 4 เดือน
บ่หมายความว่าทิ้งไว้บ่ต้องหดน้ำนี่ หลังจากเฮาบ่ต้องหดน้ำนี่อีกโดนปานใด
3 เดือน เซาหดน้ำ 3 เดือน
เซาหดน้ำ 3 เดือน ทิ้งไว้อีกเดือนหนึ่ง
ครับ เดือนหนึ่ง
บัดนี้หลังจากเฮาทิ้งไว้แล้วนี่ก็ พอได้เดือนหนึ่งก็มาคือหักฝักเลยแม่นบ่
หักฝักเลยครับ
หญ้าก็ยาวแม่นบ่นี่
ยาว
ให้พี่น้องเบิ่งหญ้าที่อยู่ในป่าข้าวโพดว่ามันยาวส่ำใด เอาลองยกให้พี่น้องเบิ่งครับ อันนี้คือความยาวของหญ้า ความยาวของหญ้าที่เฮาเกี่ยวอยู่ในป่าข้าวโพดครับ ข้าวโพดที่เฮางดให้น้ำมาแล้ว 2 อาทิตย์ หญ้างามส่ำนี้ครับ บัดนี้ไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวคักๆ บัดนี้ เกี่ยวของจริงเลยบัดนี้ นี่ล่ะ นี่คือหญ้า หญ้าอยู่ในป่าข้าวโพด งัวหกตัว ข้าวโพด 3 ไร่ เกี่ยวอยู่เบิดมื้อก็บ่แล้ว เกี่ยวขายพร้อม เกี่ยวให้งัวกินนำ คือเกี่ยวบ่ทันวันเถาะ เกี่ยวบ่ทัน เพราะจะเกี่ยวไปแล้ว ตัวที่เกี่ยวแล้วมันก็ใหญ่นำก้น เกี่ยววนอยู่เบิดปีครับ มีเวียกเฮ็ดอยู่เบิดปี ถ้าบ่ขี้คร้าน <laughs> ถ้าบ่ขี้คร้านได้เกี่ยวหญ้าอยู่เบิดปีล่ะ <laughs> เกี่ยวหญ้าอยู่ในป่าข้าวโพด เกี่ยวให้งัวนำ เกี่ยวขายพร้อม ก็ฝากถึงพี่น้องครับ ฝากถึงพี่น้องผู้เลี้ยงงัว แล้วก็บ่มีหญ้าให้งัวกิน บ่มีหม่องล่าม ก็ปลูกข้าวโพดครับ อันนี้คือเป็น
หน้าแล้ง
ปลูกข้าวโพดหน้าแล้ง หลังฤดูการเก็บเกี่ยวเนาะ ปลูกอยู่ในไฮ่นาก็ได้ ปลูกอยู่ในโพนก็ดี แต่ว่าขอให้มีน้ำเลี้ยง ขอให้มีน้ำหด บัดนี้ที่เว้าให้ฟัง ข้าวโพดตัวนี้คือเฮาขายฝักแห้ง เก็บฝักแห้งไปสีเมล็ดขาย สีในขาย ในกิโลละ 12 บาท ณ เวลานี้ครับ ณ เวลานี้กิโลละ 12 บาท บัดนี้ประโยชน์ที่เฮาได้ก็คือ ยอดข้าวโพดเฮาหักไปให้งัวกินนำ หญ้าอยู่ในป่าข้าวโพดเฮาสามารถเกี่ยวไปให้งัวกินนำ แล้วก็ข้าวโพดเฮาสามารถเอาไปขาย ก็เป็นราคาครับ เป็นราคา ก็โดยเฉลี่ยในข้าวโพดที่เฮาได้จากการปลูกลักษณะแบบนี้นี่ เพิ่นบอกว่าไร่หนึ่งประมาณ 700 ถึง 800 กิโล ก็กิโลหนึ่ง 12 บาท กับพี่น้องคูณเอาเบิ่งนะครับ ก็ประมาณ 7-8 พันเนาะ 7-8 พันต่อไร่ที่เฮาได้จากการขายเมล็ด ส่วนประโยชน์อย่างอื่นก็คือเฮาได้จากการเกี่ยวหญ้าไปให้งัว ตัดยอดข้าวโพดไปให้งัว นั่นคือประโยชน์ที่เฮาได้จากการปลูกข้าวโพด ขายในครับ ขายใน ฝักใหญ่ๆ จังซี่ ที่พี่น้องเห็น ในเต็มครับ ในเต็มฝัก เป็นตาออนซอน เพิ่นแกะให้เบิ่งแล้ว เป็นตาออนซอนข้าวโพด ผู้ใดมีที่มีทาง บ่ต้องใส่หลายดอกครับพี่น้อง ไร่ 2 ไร่ก็ได้ ปลูกไปครับ ปลูกไป ได้ประโยชน์ จนฮอดเดือน 6 เนาะ จนฮอดเดือน 6 คือมีหญ้าให้งัวกินฮอดเดือน 6 หญ้างามๆ พี่น้อง หญ้างามๆ หญ้างามๆ โอ้ งัวมักคักเด้อนี่ หญ้าอ่อนๆ หญ้างามๆ ยาวส่ำใดบ่นี่ เกี่ยวหญ้าในป่าข้าวโพด เกี่ยวแล้วยกให้พี่น้องเห็นแหน่ มันยาวส่ำใด พู้น โอ้ ของจริงครับ ของจริง บ่ได้ตั๋ว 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 ที่แนมเห็นนี่ ที่แนมเห็นต่ำๆ นี่ ก็บ่ได้หมายความว่ามันต่ำ มันสั้นเนาะ
ยาว
เพราะว่ามันเป็นเครือ
เป็นเครือ
มันเป็นเครือ ที่เฮาแนมเห็นต่ำๆ เนี่ย บ่ได้หมายความว่ามันสั้น เพราะว่ามันเป็นเครือเฟื่อยไปอยู่ในร่องข้าวโพด เนี่ย ที่เฮาแนมเห็นเนี่ย มันบ่ได้สั้นเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากเกี่ยวแล้วนี่ยาวครับ
มันล้ม หญ้าล้ม
ครับ คือหญ้ามันล้ม หญ้าเกิดเองตามธรรมชาติเนาะ
เกิดเอง
หญ้าเฮาบ่ได้หว่าน หญ้าเกิดจากเฮาหดน้ำข้าวโพด ช่วงนี้งดน้ำแล้วครับ 2 อาทิตย์แล้ว ขนาดเฮางดน้ำ 2 อาทิตย์แล้ว หญ้าก็ยังเขียวงามครับ หญ้ายังเขียวงามอยู่คือเก่าอยู่ สิพาพี่น้องย่างเบิ่งฝักข้าวโพดครับ มีแต่ฝักใหญ่ๆเด้อครับเด้อ ฝักใหญ่ๆ มีทุกต้นครับ ต้นละฝักที่เพิ่นปล่อยทิ้งไว้ ต้นละฝักครับ ข้าวโพดตัดยอดแล้วครับ ข้าวโพดตัดยอดแล้ว พร้อมจะเก็บ ภายในอีก 15 มื้อครับ ประมาณ 2 อาทิตย์ บ่ว่าสิเป็นด้านซ้ายด้านขวาครับ ฝักใหญ่ๆครับ เป็นตาออนซอนกับฝักข้าวโพดของพี่น้องบ้านเฮาครับ ย่างให้พี่น้องได้เห็นฝักข้าวโพดครับ เดี๋ยวจะว่ามาตั๋วกัน อันนี้คือของจริงครับ ของจริง ของจริง ของจริงไม่ได้อิงนิยาย ให้เห็นคักๆครับ เนี่ย ให้เห็นคักๆ ข้าวโพดเก็บฝัก มีแต่ฝักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เป็นตาออนซอนนำเพิ่น พาหม่นป่ามา หม่นป่ามาเบิ่งฝักข้าวโพดครับ
เต็มเลยนะ
แต่ว่าถ้าน้องต้องอยู่ก็ให้เขาสาธิตเบิ่งให้ก็ได้ แต่ว่าน้องต้องบ่ทันมาแต่โรงเรียน
นี่คือฝักข้าวโพดที่เฮาปอกเปลือกให้พี่น้องได้เห็น หลังจากที่เฮาปลูกเป็นระยะเวลา 3 เดือนครับ ย่างเข้าเดือนที่ 4 ในเดือนที่ 4 นี่เฮาทิ้งบ่ต้องหดน้ำ ตอนนี้ปล่อยไว้บ่ต้องหดน้ำมาแล้ว 2 อาทิตย์ เหลืออีก 2 อาทิตย์เฮาจะเก็บฝักครับ คือฝักตัวนี้คือฝักตัวอย่างที่เฮาแกะให้พี่น้องได้เห็น ว่าข้าวโพดมันมีความอุดมสมบูรณ์ส่ำใด มีในเต็มฝักครับ มีในเต็มฝัก ตั้งแต่ต้นจนฮอดปลายฝัก ลงทุนบ่หลายครับพี่น้อง ลงทุนบ่หลาย ก็แค่ซื้อในมาปลูก หดน้ำ ใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ใส่เป็นปุ๋ยยูเรียอย่างเดียว ปุ๋ยอย่างอื่นบ่ได้ใส่ เพราะว่าเฮาเร่งให้ข้าวโพดเจริญเติบโต ในส่วนของการติดฝัก เฮาเอาต้นละฝัก เอาต้นละฝัก เพื่อให้ข้าวโพดสมบูรณ์ที่สุด ฝากเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเกษตรกรคนที่สนอกสนใจในเรื่องของการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ บ่ว่าจะเป็นการปลูกเพื่อเอาต้นไปเป็นอาหาร หรือว่าปลูกที่จะเอาเมล็ดเป็นอาหารก็ตาม ฝากติดตามเป็นกำลังใจครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้นำแน่ เพื่อ Kwang E-Lee จะเอาคลิปดีๆ ต่อไปมาฝากพี่ฝากน้อง แล้วก็จะบ่ได้พลาดในการติดตาม ขอบคุณหลายๆ สำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นจนจบครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ